สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนจูดเบลนะครับลุยลีกรองสกอตแลนด์แล้ว หวังคืนฟอร์มเก่งกู้ชีพติดทีมชาติ เจ้าหนูในวัย 21 ปีซบดันเฟิร์มลินแอตแลนติกแบบยืมตัวนะครับ จูด ซุ่นทรัพย์เบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย 21 ปีตัดสินใจย้ายจากกอร์โดบาสโมสรในลีกาสเปน 2 ไปร่วมทีมดันเฟิร์มลินแอตแลนติกสโมสรในลีกรองของสกอตแลนด์ด้วยสัญญายืมตัวหรือสกอตแลนด์ดิวิชั่น 2 นะครับ การย้ายทีมครั้งนี้นะเกิดขึ้นหลังจากที่จูดเบลแทบจะไม่ได้โอกาสลงสนามเลยในฤดูกาลที่ผ่านมากับคอร์โดบาโดยได้ลงเล่นเพียงแค่ 7 นัดเท่านั้น ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองส่งผลให้หลุดจากทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปี ดันเฟิร์มลินแอตแลนติก น่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับจูดเบลในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งโดยสโมสรแห่งนี้มีบริษัทพาร์คเบนซ์เป็นเจ้าของหุ้นใหญ่ ซึ่งบริษัทเดียวกันนี้ถือหุ้นในสโมสรกอร์โดบาด้วยถึง 37% ทำให้การเจรจายืมตัวในครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น การย้ายมาลักษณะนี้เปรียบได้กับการย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้ไป OH ลูเวนนะครับที่ทั้งสองสโมสรมีเจ้าของร่วมเป็นคนเดียวกันสำหรับจูดเบลนั้นนะครับถือว่าเป็นนักเตะอนาคตไกลเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมเยาวชนเชลซีและท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนย้ายมาร่วมทีมกอร์โดบาในปี 2023 นะครับ การย้ายไปเล่นในลีกรองของสกอตแลนด์ในครั้งนี้เปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่และเป็นโอกาสที่จูดเบลจะต้องคว้าเอาไว้ เพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับขึ้นมาเพื่อไปติดทีมชาติอังกฤษ ชุดU21 ปีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ส่วนมาดามแป้งตอนนี้กำลังคุยอยู่นะครับ ว่าน้องจะเข้ามาเล่นให้กับทีมชาติไทยได้ไหมนะครับแต่ล่าสุดนั้นดูเหมือนว่าน้องจะเลือกทีมชาติไทยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นทีมชาติไทยนี่แหละครับส่วนอังกฤษชุดU21 ปีก็คงจะ ติดยากหน่อยนะครับเพราะว่า มาอยู่ลีกสกอตแลนด์ดิวิชั่น 2 แบบนี้นะครับมันมีคู่แข่งเยอะนะครับ น่าจะมาเล่นให้กับทีมชาติไทยของเรามากกว่านะครับ วินาทีช็อกแฟนเจ้าบ้านช็อตการท่าเรือพังประตูชัยบุกโค่นบุรีรัมย์ไหวคือเป็นจังสี่ จังหวะดังกล่าวนะครับทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นเงียบกันทั้งสนามการท่าเรือ FC ทำเซอร์ไพรส์บุกมาขึ้นนำบุรีรัมย์ ถึงถิ่นปราสาทสายฟ้า 1-0 จากการทำประตูของชินวัตรในนาทีที่ 25 และเป็นประตูชัยพาการท่าเรือ FC บุกโค่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคาบ้านนัดแรกของฤดูกาลนี้นะครับ ผลงานกระหึ่มจริงๆ ด่วน ลุงเนวินโพสต์เคลื่อนไหวในทันทีหลังบุรีรัมย์พ่ายคาบ้าน ควันหลงหลังจากจบเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งเมืองไทยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดรังสายฟ้า พ่ายการท่าเรือ FC ไป 1-0 ล่าสุดบิ๊กเนนะครับเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโพสต์เคลื่อนไหวในทันทีหลังบุรีรัมย์พ่ายแพ้คาบ้านต่อการท่าเรือโดยโพสต์ระบุข้อความว่าทำดีที่สุดแล้วสู้เต็มที่แล้วทบทวนเกมนี้มองไปที่เกมหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้กันต่อไปนะฮะ ด่วนแฟนชาวไทยได้เฮนะครับช่องทีวีการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดU17 ปีลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย แฟนไทยได้เฮนะครับฟรีทีวีก็คือ T Sport 7ถ่ายทอดสดนะครับทุกนัด ที่ทีมชาติไทยU17 ปีลุยสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียชิงตั๋วไปบอลโลก ต่อช่างศึกทีมชาติไทยU17 ปีเตรียมลุยสู้ศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบสุดท้ายหรือ AFC U17 ปีเอเชียคัพซาอุดิอาระเบีย 2025 ในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 20 เมษายนที่จะถึงนี้ โดยทีมชุดนี้จะได้ซิวาแม็กซาร์กองหน้าความเร็วสูงลูกครึ่งไทยเวลหมายเลข 7 จากแมนยูทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทัพด้วยรวมถึงไคลอแนวรับลูกครึ่งไทยอังกฤษจากทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกด้วยนะครับโดยสำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยU17 ปีในรอบแบ่งกลุ่มมีดังนี้ matchday ที่ 1ครับวันที่ 3 เมษายนอุซเบกิสถานพบกับไทยตามเวลาประเทศไทย 4 ทุ่มตรง ที่สนามโอคานสเตเดียมถ่ายทอดสดทาง T Sport 7 matchday ที่ 2นะครับค่ำคืนวันที่ 7 เมษายนไทยพบกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืน 15 ที่สนาม King Fahd Sport City Stadium ถ่ายทอดสดช่องเดิม T Sport 7 matchday ที่ 3นะครับค่ำคืนวันที่ 10 เมษายนไทยปะทะจีนตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืน 15 ที่สนามโอคานสเตเดียมถ่ายทอดสดช่องเดิม T Sport 7โดยการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้คัดเอา 8 ชาตินะครับเป็นตัวแทนทวีปเอเชีย และไปเป็นตัวแทนเล่นฟุตบอลเยาวชนโลกที่ประเทศกาตาร์ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2568 ต่อไปนะครับลุ้นเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ออสมาเซ็งบุรีรัมย์พลาดเยอะทำพ่ายการท่าเรือคาบ้าน กุนซือปราสาทสายฟ้านะครับเปิดใจหลังจบเกมที่เปิดบ้านแพ้สิงห์เจ้าท่า ไป1-0นะครับโดยความเคลื่อนไหวหลังจบเกมฟุตบอลรีโว่ไทยลีกฤดูกาล 2024-2025 เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายการท่าเรือ FC 1-0 ส่งผลให้ปราสาทสายฟ้ายังคงมี 51 คะแนนยังคงรั้งรองจากฝูงไทยลีกต่อไป หลังจบเกมครับออสมาออสเวียล่า หัวหน้าผู้สอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าก่อนอื่นต้องขอโทษแฟนบอลมากๆที่ทำให้ผิดหวังและทำให้เสียใจที่เราไม่สามารถชนะในวันนี้ได้ซึ่งวันนี้แฟนบอลเข้ามาชมในสนามกันเยอะมากเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ค่อนข้างหนักของบุรีรัมย์เป็นอีกเกมหนึ่งที่ทีมเราพยายามที่จะบุกทำประตูแต่โชคไม่ดีที่คู่แข่ง เขามารอให้เราผิดพลาดพอเรามาเสียลูกตั้งเตะทำให้เราพลาดเสียประตูไปมันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะยิงประตูคืนพอเรารีบเร่งกันไปมันทำให้เราเสียบอลง่ายวันนี้ทีมของเราออกบอลผิดพลาดเยอะการตัดสินใจการเล่น ก็ผิดพลาดเยอะ จังหวะจะแจ้งที่เราควรได้ประตูก็ผิดพลาดไปถ้าเรายิงได้ในจังหวะสร้างสรรค์เกมเราอาจจะตีเสมอได้และเป็นผู้ชนะได้เราต้องลืมเกมนี้ไปแล้วไปโฟกัสเกมหน้าในอีก4วัน กับเกมช้อปปี้คัพ แน่นอน มันดีกับทีมเพราะนักเตะทุกคนลงไปสู้ด้วยใจมันก็ดีต่อเทคนิคของทีมเราพยายามเปลี่ยนผู้เล่นมาเล่นเกมรุกแต่สุดท้ายเราก็ยิงประตูไม่ได้สุดท้ายฟุตบอลมันก็อยู่ที่ผลของการแข่งขันเกมหน้าขอให้แฟนบอลเข้าสนามมาเหมือนเกมนี้ ถึงแม้จะแพ้เกมแรกในบ้านในบอลลีกก็อยากให้ทุกคนช่วยให้เข้ามากำลังใจพวกเราเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในช้อปปี้คัพสำหรับเกมต่อไปของบุรีรัมย์นะครับจะมีคิวลงศึกทำศึกช้อปปี้คัพ 2024 ถึง 2025 รอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดสุดท้ายต้อนรับการมาเยือนของกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ FC วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ